คุณอยู่กับใช้เงินเป็นพอดแคสต์ สวัสดีผู้ฟังทุกๆท่านครับกับ rabbitor ดอท เน็ต ครับ วันนี้ใช้เงินเป็นพอดแคสต์เนาะเราก็ มารีวิวบัตรเครดิตเนาะอ่าบัตรเครดิต อันเนี้ยเราก็ถือมาสักประมาณสองถึงสองปีกว่าๆแล้วเกือบสามปีแล้ว ก็คือตอนที่เอ่อนั่นคือบัตรเครดิตกรุงศรีโฮมโปรครับ Visa Platinum เนาะซึ่งอันเนี้ย ก่อนที่เราจะสมัครบัตรเนี้ยนะตอนนั้นคือเราอะเหมือนดูเรื่องบ้านไว้อยู่อ่าเราเกริ่นก่อนละกัน เราดูเรื่องจะซื้อบ้านอยู่เราเพิ่งเราซื้อบ้านปี สองพันยี่สิบเอ็ด มั้งครับอ่าถ้าจำไม่ผิดอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สมัครบัตรเครดิตใบเนี้ยไว้ก่อนหน้า เหมือนเป็นคนวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะ เพราะเรารู้ว่า เราซื้อบ้านใช่ปะอ่าบ้านมันก็มีแต่แบบเขาเรียกอะไร มันก็มีแต่บ้านอะโล่งๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเติมของซื้อเฟอร์ซื้ออุปกรณ์ซื้อหลายๆอย่างที่เข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็มองไว้แล้วว่า เฮ้ย บัตรใบไหนนะที่จะช่วยตอบโจทย์เราเรื่องนี้ณตอนนั้นคือยังไม่ได้ซื้อกู้ซื้อบ้านเลยนะ <laughs> แต่สมัครบัตรรอไว้ละ เพราะฉะนั้นหวยมันเลยออกมาที่ เฮ้ย กรุงศรีโฮมโปรวีซ่าแพลตินัมตรงนี้นี่เอง ซึ่งบัตรเนี่ยเขามีจุดเด่นอยู่ที่ เฮ้ย เมื่อคุณไปรูดซื้อของที่โฮมโปรในช่องทางสาขาเนี่ยครับ ลดเลย สามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บาทแรก แล้วแบบ มีข้อดีหลายอย่างมากๆเนาะ พอที่เราได้ถือบัตรนี้มาสักแบบ ถึงเราจะพูดตามตรงว่าเราไม่ได้ใช้เยอะมาก แต่ใช้เยอะช่วงที่ซื้อบ้านแรกๆ จริงๆ ซื้อเยอะมาก เพราะว่าแบบ แล้วมันแบบลด discount สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บัตรอื่นหาไม่ได้นะ น้อยมากๆเลย นี่แหละ วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวแบบฉบับเต็มว่า เฮ้ย กรุงศรีโฮมโปรเนี่ย บัตรเครดิตใบเนี้ยเนาะ เออ นอกเหนือจากข้อดีอื่นๆแบบว่าลด สามเปอร์เซ็นต์ ที่โฮมโปรแล้วเนี่ย ทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเนาะ อ่ะ เราจะมาอีกนิดนึงก็คือบัตรเนี่ยเป็นบัตรของกรุงศรีนั่นเองนะคะ ว่ากรุงศรีโฮมโปรวีซ่าแพลตินัมครับ การออกบัตรก็คือเป็นบริษัทของบัตรกรุงศรีอยุธยาจำกัดเนาะ ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนที่เขาเรียกอะไร เอ่อ เป็นเซียนบัตรเครดิตอยู่แล้ว เขาจะรู้กันชื่อในนาม KCC เนาะ อ่า เป็นชื่อย่อ ชื่อย่อของว่าเป็นบริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยานั่นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าบัตรกรุงศรีเนี่ยเป็นบัตร เป็นเขาเรียกอะไร เขาเรียกมี เขาเรียกมี co-brand หลายบัตรมาก และมีบริษัทในเครือที่ถือเนี่ย บางคนบอกว่า เซ็นทรัลเดอะวันของ First Choice ของอะไรพวกเนี้ย เขาอะของเขาเรียกว่าอะไร พวกนี้เป็นบัตรคนละบริษัทกันนะ เขาถือแยกกัน เดี๋ยว ในอนาคตเราจะถามแบบ คิว เอ ถามตอบละกัน อ่า ถาม ถาม ถามบ้าง ตอบได้บ้าง อะไรอย่างนี้ อ่า ว่า เฮ้ย ของกรุงศรีเขามีกี่บริษัทกันแน่อะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่โปรจะใกล้เคียงกัน แต่บางทีเขาจะมีอำนาจในการจัดการนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ใช้แอปเดียวกันคือ YouChoose อะไรเงี้ย ซึ่ง YouChoose เนี่ยพูดตามตรงนะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นบัตร เอ่อ เป็นแอปที่จัดการบัตรเครดิตได้ดีที่สุดแหละ อืม โอเค เรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ รีวิว อันแรกคือรีวิวของเรื่องของการดีไซน์ก่อน ซึ่งการดีไซน์เนาะ อันนี้เป็นบัตรแบบแนวนอน ถ้าใครฟังพอดแคสต์อย่างเดียวปุ๊บเนี่ย แนะนำถ้าเข้าไปดูเว็บด้วยก็ดีครับ หรือว่าถ้าใครฟังจาก YouTube ก็แบบเรามีหน้าปกไว้ให้เนาะ โอเค ซึ่งตัว บัตร Home Pro Visa เนี่ย กรุงศรี Home Pro Visa เนี่ยเนาะ โดยรวมจะเป็นแนวนอนเป็นหลักเนาะ เป็นบัตรแบบเรียบๆแหละ ไม่มีปั๊มเลขนูน ไม่มีเลขข้างหน้าด้วย ทุกอย่างจะย้ายไปอยู่ด้านหลังเนาะ ก็ เอ่อพื้นหลังโดยรวมแล้วกันออกจะเป็นสีโทนเข้มๆ ออกแนวม่วงๆเข้มๆ จนแบบว่าคล้ำๆไปเลย แล้วรู้สึกว่าบัตรนี้มันก็ดูแบบลึกลงลึกลับอะไรอย่างเงี้ย ดูโมเดิร์นดีประมาณหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่เป็นตรงกลางเนาะ ใกล้ๆตรงกลางค่อนไปทางบนๆหน่อย เขาเรียกว่าเป็นใช้เหมือน เส้นสายแบบ geometric design อ่ะ เออ เป็นเลขาคณิตแบบนามธรรมอ่ะ พูดไม่ถูกก็คือออกเป็นแนวเหลี่ยมๆอะไรเงี้ย แต่เราไม่ใช่เส้นแบบเปล่าๆด้วย เป็นเส้นแบบแสงนีออน อ่า ประมาณนั้น แล้วก็ด้านเยื้องมาทางขวามือนิดหน่อยก็จะเป็นลูกกลมๆ เหมือนอารมณ์เหมือนหลอดไฟ แต่ไม่ใช่หลอดไฟนะ แบบเป็นไฟเป็นดวงอาทิตย์อ่ะ เออ มีสองสามลูกอะไรอย่างเงี้ย สุกสว่างโทนสีเหลืองส้ม ซึ่งเป็นบัตรแล้วดูแบบนามธรรมนามธรรม แต่ว่าใช้ลายเลขาคณิตเนี่ยมันก็ดูให้เหมือนแบบ เออ มันเหมือนบ้านหลายๆคนก็ทรงเลขาคณิตอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ก็คงแบบ เออ คงน่าจะเหมือนกันนะเนาะ เออ ประมาณนี้ ซึ่ง มุมซ้ายบน ซ้ายมือบนนะครับ ก็มีสัญลักษณ์ของ Home Pro อยู่แล้ว ด้านขวา ขวามือบนก็เป็นสัญลักษณ์ของกรุงศรีสีเงินเงินเนาะ ซ้าย ซ้ายมือล่างก็จะเป็นชื่อเรา ด้านขวาล่างก็จะเป็น เอ่อ สัญลักษณ์ Visa Platinum นั่นเองนะครับ พลิกไปด้านหลังก็จะเป็นชื่อ อ่า แล้วก็เลขบัตรเครดิตอะไรพวกเนี้ย ก็จะย้ายไปอยู่ด้านหลังหมด ซึ่งแบบ เออ มันก็เราก็ชอบแบบเรียบๆนะ ปัจจุบันเนี่ยเนาะ เวลาใส่กระเป๋าหลายๆใบ ก็รู้สึกว่าโอเคดี ตอบโจทย์ ใส่ได้หลายใบแบบไม่นูน บัตรเขาเรียกอะไรกระเป๋าไม่พังเนาะ ว่างั้นเถอะ อืม อ่ะ เราจะมาข้อต่อมาก็คือ เอ่อ ด้านสิทธิประโยชน์กันบ้างว่า เฮ้ย สิทธิประโยชน์เนี่ย มีอะไรที่ดีแล้วก็แบบเป็นจุดเด่นของ บัตรใบนี้บ้าง จริงๆเราก็บอกไปแล้วเนาะ ตั้งแต่แรกเลยก็คือ จุดเด่นที่สุดที่ใบเนี่ย ที่ ที่หลายคนแนะนำให้ถือเลยจริงๆก็คือ มันเป็นบัตรเครดิตที่ลด สามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บาทแรกสำหรับการใช้จ่ายที่โฮมโปรที่สาขานะครับ เนี่ย นี่คือแบบดีมากๆ แล้วก็สามารถแลกพอยต์เท่ายอดซื้อลดเพิ่มได้อีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายคือใครที่ซื้อของแต่งบ้าน เครื่องมือ เครื่องใช้ในบ้าน อุปกรณ์ต่างๆในโฮมโปรเนี่ย รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างด้วยอะไรเงี้ยครับ ในโฮมโปรก็คือลดไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บาทแรก เฮ้ย รู้สึกแบบ เฮ้ย มันดีอะนะ สำหรับเราอะ คือแบบ เพราะการที่แบบเราจะอยู่ดีหาบัตรแล้วก็ลดให้เลยเนี่ย หาได้น้อยมากนะ ในยุคปัจจุบันเนี่ย คือมีไหม อาจจะมีอะ แต่แบบว่า ก็แบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะ แคชแบ็ก ตระกูลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แต่นี่คือบัตรของเขาบัตรโฮมโปร แล้วไปซื้อของที่โฮมโปรที่สาขา ลดไปเลยจาก สามเปอร์เซ็นต์ แบบแค่นี้ก็เยอะแล้วอะ แล้วคนพูดตามตรงนะ คนที่เพิ่งซื้อบ้านใช้คำนี้ดีกว่าซื้อบ้านส่วนใหญ่ก็กู้เงินธนาคาร <laughs> อะไรเงี้ยส่วนตัวเราก็กู้ตกแต่งด้วย กู้ตกแต่งในที่นี้คือ top up ใช่ไหมแล้วช่วงนั้นคือเราจะรู้สึกว่าเรามีเงินมีอำนาจซึ่งในความเป็นจริงก็คือหนี้ทั้งนั้นแหละจ้ะ <laughs> ก็คือเป็นเป็นเงินก็จริงใช่ไหมแต่เราก็อยากจะ save cost ในระดับหนึ่งใช่ปะการที่เราไปเดินโฮมโปรแล้วเราซื้อของชิ้นใหญ่ๆเขาว่าแล้วลด สามเปอร์เซ็นต์ มันฟินมากนะแกเวลาเห็นบิลแล้วก็จะแบบเฮ้ยมันมีส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ มันลดทุกเกือบทุกอย่างอ่ะใช้คำว่าลดเยอะมากยกเว้นบางอย่างเช่นของเคลียร์ลง clearance ที่แบบไม่ได้ลดอะไรเงี้ยแล้วค่าแรงช่างอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ลดเนาะแต่พวกนี้ข้างในอ่ะคือลดเยอะมาก เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ลดรู้สึกแบบตอนนั้นไปซื้อเครื่องอบผ้ามันก็ลดนะเออลดตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ รู้สึกแบบดีรู้สึกแบบควรถือควรมีอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ แน่นอนว่า แลก point เท่ายอดซื้อลดเพิ่มอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยซึ่งตรงเนี้ยแลก point อะเนาะโดยปกติแล้วบัตรเครดิตทั่วๆไปละกันการแลก point ส่วนใหญ่ก็จะแบบเท่ายอดซื้ออะจะลดให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลดเพิ่มอีกอีกนิดนึงก็คือเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีอะรู้สึกแบบโอเคเนาะเขาก็จำกัดจำนวนนิดหน่อยแลกขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน แต้มขึ้นไปและไม่เกิน ห้าหมื่น แต้มต่อบัตรบัตรเครดิตต่อวันอะไรเงี้ยก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆอ่า แต่นี้เรา remark ไปนิดนึงว่าเฉพาะการลด สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฉพาะการซื้อของที่ Home Pro ที่สาขาเนาะเออ ถ้าเป็น Home Pro ออนไลน์เช่นอ่า Home Pro ออนไลน์เช่นอ่าเว็บไซต์ของ Home Pro เนี่ย homepro ดอท co ดอท th เนี่ยตรงนี้จะไม่ได้ไม่ได้รวมอ่าจะไม่ได้ลด สามเปอร์เซ็นต์ แต่บางคนบอกอ้าวไม่รวมแล้วมีอะไรไหมแน่นอนก็คือไปข้อต่อไปสำหรับ homepro ดอท co ดอท th คือเว็บของเขานะกับแอปเนี่ยนะก็คือจะมีโค้ดส่วนลดพิเศษให้ด้วยต่างหากอ่าพูดง่ายคือคุณแบบเฮ้ยไม่ได้ลด สามเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรแต่ว่าก็มีโค้ดลดพิเศษให้ตรงนี้สำหรับบัตรเครดิตใบนี้ไม่ต้องไปแย่งกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโปรโมชั่นตรงนี้เราบอกก่อนว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆแบบจำไม่ได้ว่าทุกๆเดือนทุกๆไตรมาสหรือช่วงโปรอะไรอย่างเงี้ยครับลองเข้าไปอ่านโปรโมชั่นในเว็บของ Home Pro ดูซึ่งเข้าไปส่องมาก็คือลดโอเคนะเออเนี่ยถือว่าโอเคเลยอย่างเงี้ย โอเค สิทธิพิเศษข้อต่อมานะครับก็จะเป็นรับเครดิตเงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติมน้ำมันน้ำมันที่บางจาก ทุกๆแปดร้อยบาทต่อ sales slip ก็ครบเครื่องเรื่องบ้านไปแล้วรถก็ต้องมาน้ำมันเนี่ยการเติมถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้ก็ใครจะย้ายไปเปลี่ยนรถไฟฟ้าแต่ว่ารถน้ำมันก็ยังเป็นสัดส่วนที่เยอะอยู่อย่างเงี้ยเนาะก็คือเฮ้ย น้ำมันก็มีโปรแล้วปั๊มคือปั๊มปั๊มเยอะเหมือนกันก็คือบางจากนั่นเองปั๊มที่เข้าร่วมโครงการนะก็คือเติมน้ำมันเกินแปดร้อยบาทต่อ sales slip ถ้าเราส่วนใหญ่ถ้าเรามีรถแล้วเติมแบบครบทุกแปดร้อยบาทเนาะ ก็รับเงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมันก็โอเคนะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็รับเครดิตเงินคืนได้สูงสุดที่ สี่พันแปดร้อย บาทต่อหนึ่งหมายเลขต่อหนึ่งรอบบัญชีอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอีกนิดนึงคือ remark นิดนึงคือการเติมน้ำมันตรงเนี้ยจะไม่ได้แต้มคะแนนสะสมของกรุงศรีโบนัสนั่นเองคือคุณจะได้ถ้าเติมน้ำมันคุณจะได้รับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่บางจากนะเออประมาณนั้นทุกๆแปดร้อยบาทต่อ sales slip นะครับ แล้วก็ บัตรใบนี้ไม่ใช่แค่ลด ไม่ใช่รับเครดิตเงินคืน ยังมีอีกก็คือรับคะแนน เมื่อกี้เราก็เกริ่นไปแล้วนิดนึง มีคะแนนสะสมให้ด้วยอีก นั่นคือ ยี่สิบห้า บาทเท่ากับ หนึ่ง คะแนน พร้อมโปรอัดแน่นของกรุงศรีเลย เพราะว่าหนึ่งในหนึ่งเนี้ยก็คือเป็นหนึ่งในบริษัทกรุงศรีใช่ปะเพราะฉะนั้นคุณก็เอาไปใช้ที่อื่นได้ได้ ได้ตามไลฟ์สไตล์เลยของบัตรกรุงศรีทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ บัตรใบเนี้ยกรุงศรีโฮมโปรเนี่ยนะครับบัตรเครดิตกรุงศรีโฮมโปรเนี่ยทุกครั้งที่รูดเนาะคุณได้รับ หนึ่งคะแนนต่อการใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาทเนาะแล้วก็นำคะแนน หนึ่งพัน คะแนนไปแลกเครดิตเงินคืนได้ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งอันนี้เราคิดอัตราผลตอบแทนบัตรเครดิตไปให้แล้วใช้สูตร เราก็จะมีสูตรให้ก็คือสูตร โอ้โหสูตรยากนิดนึงนะ ก็คือคะแนนที่เราหารด้วยค่าใช้จ่ายผ่านบัตรเนาะวงเล็บปิดทั้งสองครั้งเราคูณด้วย จำนวนที่แลกเงินคืนหารด้วยคะแนนที่ต้องการใช้ วงเล็บปิดตรงนี้ คูณได้หนึ่งร้อยเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่ต้องไปจำไปอ่านเอาเอง <laughs> ให้เราคิดให้เสร็จแล้วก็คือ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ได้โอเคอยู่นะ แล้วคิดดูถ้าไปรูด รูดที่โฮมโปรอ่ะโอ้สามเปอร์เซ็นต์ลดไปสามใช่ปะแล้วก็ได้จากแต้มอีก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้โห เยอะนะ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ เนี่ย แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือพอมันเป็นหนึ่งในบัตรของของกรุงศรีปุ๊บเนี่ย แน่นอนโปรกรุงศรีก็ร่วมกันหมด ใครที่ใช้แบบบัตรกรุงศรีอยู่แล้วเนาะคือโปรเยอะมาก เยอะจริงๆ แบบเข้าไปเลยดูในแอป YouChoose แล้วอย่างที่บอกคือแอป YouChoose ครบเครื่องดี เราอ่ะชอบมากลงทะเบียนแบบไม่ต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมบางทีแบบว่า โอ้โหก็จะกรอกเลขก็จะกรอกผิดกรอกถูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะใครเคยเป็นไหมอันนี้เราเคยนะนี่แบบเหมือนจะนอกเรื่องนี้นึงก็คือแบบกรอกเลขแบบบางทีให้เว้นวรรคเอาลืมเว้นวรรคบางทีเอาขอเลขหมายเลขสิบหกบัตรสิบหกหลักใช่ไหมบางทีขอเลขสิบสองอ่ะนับจากข้างหลังเอาตรงไหนว่าสิบสองหลักโอเคบางทีพิมพ์ไปประมาณสามรอบยังลงทะเบียน <laughs> ไม่สำเร็จคือแบบ แล้วเสียค่า เอส เอ็ม เอส ครั้งละสามบาทไปแล้วนะเออเราก็เสียแบบไปแล้วใช่ไหมถ้าของกรุงศรีคือ ง่ายครบจบคุณเข้าไปปุ๊บพิมพ์ไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรเจอโปรโมชั่นที่ต้องการใช่ปะกดลงทะเบียนตรงแอปตรงนั้นเลย แล้ว คือมีสมมติว่ามีเขาเรียกอะไรมีสะสมยอดสมมติครบหนึ่งบาทได้เงินคืนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมี tracking ให้ด้วยเช่นคุณใช้ไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคุณยังเหลืออีก แปดพันห้าร้อย บาทจะครบ หนึ่งหมื่น บาทนะ เฮ้ยมันแบบดีอะ ธนาคารอื่นควรทำอันนี้เรื่องจริงแล้วก็อันนี้อุ๊บอิบกับบอกเหมือนกันให้เครดิตเงินคืนไวมากของกรุงศรีคือแบบลงทะเบียนโปรแล้วแบบรูดไปแล้วแล้วแบบได้เงินคืนนะตอนนั้นเลยเชื่อไหมว่า ธนาคารอื่นๆเงี้ยคุณรอไปเถอะ เก้าสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันบางทีแบบมีเงินคืนเข้ามาแบบเอ๊ะอันนี้จากโปรอะไรนะฉันทำเล่นโปรอะไรไปหรือเปล่าลืมแต่ของกรุงศรีนี้เหมือนแบบเหมือนสุดคือแบบเร็วมากคือแบบรูดไปไม่กี่วันปุ๊บเงินเครดิตเงินคืนแบบไม่เกินเจ็ดวันอ่ะสามวันสี่วันเข้ามาแล้วในบัตรเออ ดีรู้สึกแบบปลาบปลื้มดี นี่ดีจริงๆอ่ะ ยังไม่หมดนะสิทธิประโยชน์ข้อต่อไปก็คือ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าธรรมเนียมรายปีเลยเพราะว่าฟรีค่าธรรมเนียมรายปีเพียงแค่มีค่ายอดค่าใช้จ่ายหนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้น เฮ้ยอันนี้บัตรเนี่ยคือเรียกว่าไม่ว่าคุณจะใช้น้อยหรือใช้มากใช่ปะคุณจะรูดแบบ นิดเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือคุณจะรูดเยอะแต่ขอแค่มียอดค่าใช้จ่ายหนึ่งครั้งในหนึ่งปี ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยจ้ะ คือพูดง่ายคือมีติดกระเป๋าไว้ก็ไม่รู้สึกเป็นภาระกระเป๋าอะคือแบบแล้วมีมีโอกาสก็คือได้รูดได้เข้าโฮมโปรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วก็ใช้โปรในเครือกรุงศรีก็ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยอืม อ่ะต่อมาเมื่อกี้เราก็พูดถึงข้อดีอวยไปหมดละแล้วก็จะมาข้อควรพิจารณากันบ้างข้อเสียนั่นเองของ บัตรเครดิตกรุงศรีโฮมโปรวีซ่าเนาะ โอเค ก็จะมีตรงนี้แหละเราติดอันเดียวเราไม่ค่อยติดอย่างอื่นคือติดไอ้ลด สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องเฉพาะโฮมโปรที่หน้าสาขาเท่านั้นคือการรูดที่หน้าสาขาออนไลน์ในโฮมโปรนี้ซึ่งอันเนี้ยเราจะติดตรงเนี้ยคือแบบเอ๊ะทำไมแบบไม่ไปด้วยกันหรืออะไร หรือออนไลน์มีค่าใช้จ่ายเยอะกว่าหรือเปล่าอะไรเราก็ไม่ทราบได้เนาะต้องบอกก่อนว่าการลด สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือต้องไปซื้อที่สาขาของ Homepro เท่านั้นนะ อ่าแล้วก็รวมการ Chat and Shop for you อะไรพวกเนี้ยก็จะรวมเพราะมันไม่ต้องรูดที่สาขาอ่าถือว่าเป็นรูดที่สาขาแต่ว่าพอเราซื้อของผ่านเว็บไซต์ของ Homepro เองก็คือ homepro dot co dot th เนี่ยก็คือจะกลายเป็นบัตรเครดิตธรรมดาทั่วๆไป ตรงนี้เลย เมื่อกี้บอกว่าเฮ้ยมีโค้ดพิเศษลดให้อ่ะเราก็พูดตามตรงนะคือมันก็แบบมันเท่าที่ดูนะมันก็ลดเยอะนะแต่มันดูไม่ได้ต่างจากบัตรเครดิตใบอื่นที่ที่เราเข้าไปดูอะรู้สึกแบบเอ้าให้เท่าๆกันเออลดก็เท่าๆกันงั้นก็ใช้บัตรใบอื่นก็ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออมันก็ไปดูไม่ได้มีความแตกต่างตรงนี้อะเนาะอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเป็นจุดที่แบบ เออจุดใช้คำว่าจุดควรพิจารณาอย่างเดียวละกันนะณตอนนี้ของบัตรนี้เนาะ โอเคแล้วก็จะมีคุณสมบัติผู้อ่าผู้สมัครบัตรเครดิตนิดหน่อยเนาะก็คืออายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีขึ้นอ่าอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีแล้วก็ถ้าเป็นพนักงานประจำก็สมัครง่ายมากก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่น มีรายได้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปแล้วก็อย่าลืมว่าฟรีค่าธรรมเนียมรายปีแรกเข้าแล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีถัดไปขอแค่ใช้เพียงหนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้น โอ้บ้านใครอยู่ใกล้โฮมโปรเราไปซื้อของที่โฮมโปรแบบต้องสมัครกันแล้วนะอืม อ่ะเราจะมาสรุปแล้วเนาะว่าบัตรเครดิตกรุงศรีโฮมโปรเนี่ย เหมาะกับใครอืม ซึ่งบัตรกรุงศรีโฮมโปรเนี่ยครับเหมาะมากๆกับคนที่เดินโฮมโปรเป็นประจำซื้อของเป็นประจำอยู่แล้วในโฮมโปรเนาะที่สาขาบ่อยๆเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าได้ส่วนลดทันทีเลย สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้แต้มอีกเมื่อเมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าเมื่อเมื่อคิดรวมกับผลอัตราตอบแทนบัตรเครดิตไปแล้วอ่ะมันจะอยู่ที่แบบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่คุณจะแบบ ที่ได้เป็นที่ได้รวมๆลดลดแล้วแล้วก็ได้คืนมาเนี่ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในการรูดหนึ่งครั้งนะ ถือว่าเยอะมากเยอะมากๆนี่คือแบบรวมผลที่ได้จากแต้มแล้วด้วยเนาะอืม ซึ่งไม่มีบัตรใบไหนเลยนะปัจจุบันที่ไปรูดที่โฮมโปรแล้วให้ขนาดนี้ ต้องบัตรใบนี้เท่านั้นเป็นบัตร co-brand ของกรุงศรีต้องดีจริงๆเนาะแล้วก็ยังเหมาะกับคนที่ต้องการสมัครบัตรเครดิตของกรุงศรีอยู่แล้วเนาะบอกว่าเอ๊ะสมัครบัตรเครดิตของกรุงศรีอยู่แล้วหมายถึงอะไรหมายถึงบัตรพื้นฐานนะครับเช่นบัตรวีซ่าแพลตินัมหรืออะไรเงี้ยตืดๆอะไรทั่วๆไป คุณก็อยากมาสมัคร Homepro Visa ใช่ไหม คุณก็พูดง่ายคือคุณได้รับสิทธิ์ตรงนี้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ของของ Homepro อ่ะพูดง่ายๆแล้วคุณยังได้ร่วมโปรอื่นๆโดยปกติของกรุงศรีอยู่แล้วด้วยเหมือนกันตรงเนี้ย เนี่ยเนาะอย่างที่บอกไปใช้น้อยใช้เยอะฟรีค่าธรรมเนียมรายปีพูดง่ายคือไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีให้กวนใจง่ายๆมากๆคุ้มมากจริงๆเราค่อนข้างแนะนำเนาะก็ควรจะมีติดกระเป๋าไว้เลยสำหรับคนที่ซื้อของที่ Homepro บ่อยๆโอเคเนาะ โอเคสำหรับวันนี้รีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับไว้พบเจอกันใหม่กับใช้เงินเป็นพอดแคสต์จาก rabbitor ดอท เน็ต ครับสวัสดีครับ